สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่องใครครับ
เร็ ว
ช่องใครช่องใคร
เร็ว
ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้องเอลทีทางหลังเฮา
เร็ว
เป็นเส้นขนมจีนอบแห้งครับผม
เร็ว แม่ แม่ เร็ว
ได้แล้วโอ้เป็นเส้นขนมจีนอบแห้งเดี๋ยวมื้อนี้แม่ปิ่นกับขาใหญ่สิออกไปส่งของเอาไปส่ง เส้นขนมจีนอบแห้งกับปากกะลุงสวัสดีครับผมก่อนเร็ว
ค่ะ
มือด้วยสวัสดีครับ
เอ เอ
เดี๋ยวไปใส่
เอเดน
เอไปเรียนดีไปบ่
พี่ไปเยอะ
ดีไปบ่ไปโรงเรียนเนี่ยพังละ
เอ
ไอเอลเด้
อีอีอะ
ไอเอลไปใส่
อีเอเดน
ที่เอลเรียน
นูนู
เอลที่อยู่กับใครสะ
ยกแม่
อยู่กับแม่
ยกจะแม่
อยู่กับแม่ปิ้นครับ
จะเป็นเป็นครับ
เอลทีน่ะไงยังไปโรงเรียนครับ
ใช่จะเป็นครับ
อืมเอลทีน่ะอยู่ไข่ของซอยแม่ปิ้นครับ
ให้แม่เป็น
เอลทีเอลทีไปส่งหยัง
ครับ เอาเสียงตัวให้
เอลทีไปส่งเส้นขนมจีน
น้ำจริง
ให้ป้ากับลุง
อ่ะ
ให้ป้ากับลุงที่สั่งขนมจีนกับเอลทีครับ
แม่
ครับ ตกว่าเดี๋ยวแม่เก็บให้แม่แม่ให้แม่ให้
หนึ่ง
เออ บุญไหวจากน้อยพี่น้องไปทางไหนมาทางไหนกัน กับขาใหญ่สองคน ไปเดี๋ยวเราเอาไปส่งของซะก่อน เอาไปส่งขอบปุนก่อน
แม่อัง
อืมพังบ่โอเคมันเปื้อนละย่าทิ้งซะ
อัง
อืมเล่นเอาน้องน้อยเล่นเอา เล่นน่ะน้องน้อย คนเรามีมือขึ้นมานั่งดีๆแล้วแม่ไปแล้วได้นี่
นั่งนั่ง
ขึ้นมานั่ง
นั่ง ว้าว
ขึ้นนั่งนี้แล้วไปเลโก้แล้วเลโก้แล้ว
เว้ เว้
เลโก้ก่อนทำยังไงเลโก้นะ
ยี่
ทำยังไงเลโก้นะ
แม่ แม่
ครับผม
ยี่
เออลี่ลี่ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
ตัวตัวที่
ทึกบ่ จับให้นะบ่ทึกจากเถือ จับให้เธอละใบสองใบเอาหกล้านได้ไหม
แม่แม่นี่ นี่ นี่
ยินบ่นี่
นี่
อีหยังอันนี้
นี่
โอ้นี่ ไปเลโก้แล้วเลโก้ทำยังไง
ได้
เลโก้ไปกันเลยสองคนแม่ลูก <laughs> ที่เอาไปโรงเรียนแล้วไปออกไปส่งของกัน ใส่ บักลาเก็บมากอย่างบักลาไปส่งของมาครับปากับลุง บักลาไปส่งของกลับมาแล้ว
นี่ไง
มักฮาด มักฮาดหรือนะมักฮาดเฮา
นี่ นี่
เต็มเลยพี่น้องเต็มต้นเลย ต้นมะหาดได้นี่พี่น้อง
ปิดแม่
ฮะ
บิน
ให้แม่ปิน สั่งแม่ปินแล้วค่ะไง พูนะ เบิ่งต้นมะหาดต้นบักไงอีหยังอีหยัง บักลาโยนขึ้นบ่ เออคนบักหยองพุ่นนะ บักลาโยนขึ้นเทิงพุ่นบ่ มักหาดบ่ค่อยอันเห็นแล้วได้คู่มือนี่พี่น้อง น้อยนักแล้วสิมี อันนี้ บอกเพิ่นจงไว้ให้ ต้นไม้อื่นเพิ่นตัดเบิดแล้ว ต้นมะฮาดเหลือต้นมะฮาดไว้ให้แน่สันดอก ต้นมะฮาดว่าใครใหญ่บ่
แม่ แม่
ฮะ
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
ไม่ไหวพอดีเอารถมาจอดโฮมพี่ อยู่พุ่นลงจอดรถพัง หาแต่ซ่อมแล้วยังพอได้เก็บของเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาเด้อย่านรถเด้อ แอล ที มาเร็วเร็ว มาเร็วบ่ปิดโอ้สิไปปิดประตูได้เดี๋ยวนี้ บ่ปิดบ่ปิดมา มามา ครับผม ใช้ต้นมะฮาด แอล ที เนี่ยแม่แม่ได้กินเด้อ แม่ก็บ่ได้กินดนละ อันนี้เป็นมักดิบมันนี่พี่น้อง นี่ มักดิบมันอันนี้
บ้า
พูนตัวพุ่นซุกเลยเห็นบ่
มามา มาอี
ครับผมมักอีหยัง
อืมอืม
มักอีหยังเว้าไม่เด้อ
อู
เว้าไม่กันถามไม่ดู
อืมไม่
มักอีหยัง
อืมไม่
มักอีหยัง <laughs> แม่แม่ได้กินเด้อ บรรยากาศดีขนาดเลยอยู่ทางนี้กะ ทางหลัง สวนโคกหนองนา ทางหลังเฮา
แม่
หืม
นี่
แม่ แม่แม่นมากให้กินกันเด้อ <laughs> ขี้ดื้อเอานะ เพิ่นนะ เพิ่นขี้ดื้อนะ นี่นี่นี่มันสุกแล้วพี่น้องมันสิเป็นจังสิ เดี๋ยวน้องปิ้นแม่นลงมาซิมกัน เดี๋ยวอย่าเยียบไหมล่ะ อย่าเยียบมันไหมล่ะ เมาพร้อมเด้อ จับดีๆเด้อตะกองเด้อจับดีๆนี่จับเงยขึ้นจังสิโอเค ทายแม่ปิ้นเด้อ เรากับป้ากับลุงพร้อม แม่ปิ้นแม่นมากครับป้ากับลุงมากอีหยังนี่กินท่าแม่เด้อ นี่กินในป้ากับลุงเบิ่งเด้อมากอีหยังเด้อแม่แม่นให้เด้อ แม่นให้พอนี้ซิมพร้อมเด้อ ถอยเร็วๆถอยเร็วๆมันสิตกปกใส่หัว เด้ เน่าพอดี ถอยเร็วๆ เด้ ตุกเป๊กตุกเป๊ก อ้าวโน
กินบาบง
ชิมเบิ่งดูมันเป็นอะไร ใส่เบิ่งแม่เบิ่งดู ใส่ อืมมีมาให้ป้ากับลุงเบิ่งดูนี่ นั่งลงโอ้บักลากินมะขาดครับป้ากับลุงพุ่นน่ะ บ่ค่อยได้กินง่ายๆบ่ค่อยเห็นง่ายๆได้นี่พี่น้อง อยู่โคกหนองนาเฮามีอยู่ต้นหนึ่ง นี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน
แม่เอิม
โอ้
เอิม
ชม อืม เนื้อมันจะเป็นนั่นนี่ มะขาด
ฮะ
มะขาด เอาไหม
ฮะ
อืม
อืม
หวาน
ดัน
บ่ได้กินโดดแล้ว
ดันได้
บ่ได้กินโดดแล้วพี่น้องมะขาด อืม <laughs> อันใหญ่ส้ม แซ่บ ผลไม้ ผลไม้ป้าพี่น้อง ผู้มือนี่บ่ได้กินง่ายๆแล้วผู้ใดก็ตัดทิ่มหมดแล้วอยู่โคกอยู่นา อันนี้ต้นอยู่อันโคกหนองนาของเฮา อยู่ดินทางนา ดินทางหน้าเฮือน หืม โอเค แซ่บอยู่ตัวนี้บ่ได้กินดน
ที่ดัน
รสชาติมันสิออกกัน เปรี้ยวๆหวานๆพี่น้อง
เจ้า
ข้างในมันมีแก้นน้อยๆ
อืม แม่แม่
อืม เม็ดมันนะคะลูก เอาที่เม็ดมัน นางกินมังฮาดกับขาใหญ่ แซ่บปะ
ครับ
มันเป็นอะไรอยู่ มันเป็นอะไรเบื้องแม่ บักลาโทมทิมเด้อเม็ดมันเด้อ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บ
แม่
ผลไม้ป่า
แม่แม่
หืม ต้อยไม้กันเด้อ แม่ต้อยไม้กันเด้อ
ยังไง
ยังไง ต้อยไปพอนี้กินพร้อมไหม ต่อยไม้กันเด้อ ปิดกล้องให้แม่ไหมสต็อปกล้องให้แม่ไหม กดสีแดงนะ มากมันสิเป็นประมาณนี้พี่น้องมักหาด นี่หน่วยประมาณนี้แมดได้ซ้ำนี้ แมดลงมามันก็เละตกลงมาใส่ขี้ดินมันเละ ต้อง ตัดเอา คุณนะ หน่วยเขียวมันกับบักลายหน่วยดิบมัน อันนี้คือต้นมะหาดเด้อพี่น้องนี่ สำหรับไผบ่ฮู้จัก คนคู่มือนี่บ่ค่อยฮู้จักดอกพี่น้องต้นมะหาด นอกจากกันผู้เฒ่าตะกี้ครับผมครับผม เห็นหยัง ไว้หั่นละ คนคู่มือนี่เขาบ่ค่อยฮู้จักแล้วมะหาดเพราะว่ามันบ่ค่อยมีต้นมันละ อันนี้เป็นมะหาด
บีบบีบบี
พุ่นนั้นหน่วยสุกหน่วยใหญ่มันอยู่ปลายมันพุ่น
บี บี
เอาบ่ได้มันสูงโพด พุ่นนะ ได้กินแล้ว พอดีเอาไปส่งของมากับขาใหญ่ก็เลยเอารถมาจอดโฮม อยู่หลังข้างนอก อย่าเขียนรถ โย่ตีเปียบ่ ตีเปียบ่ เบิ่งกันนะ อย่ามาขึ้นรถเร็วๆบ่เห็นโนโน่รถมันลาย โอ้ยตุ๊กแกโดดลงมาใส่หัวละฮะนะ เด้อ ปะขึ้นรถปะไปพอนี้ซิมเด้อนี่เด้อ
เนี่ย
นี่นี่นี่เบิ่งนี่เอาไปให้พอนี้ซิมเบิ่ง
เรื่อง
พอนี้ซิมเบิ่งมักฮาดเรานี่เด้อ
นะคะ
มักฮาด <laughs> ป้าเมื่อ
ฮะ ฮะ
ใช่พอ
ฮะ
เอิ้นมึงดู
ฮะ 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 ฮะ
ได้ยินบ่
บกิน
บ่กิน กินมักฮาดเถินตัว
นะครับ
หนังได้หมดได้เห็นบ่หมดนะเห็นบ่
กินน้ำ
นั่นบ่
กินน้ำ
กินหยัง
กินน้ำ
กินน้ำบ่
ปับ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 
อืม อืมอืม
ปับ
กินมานี่ เดี๋ยวเขามาซิมมักหาด แม่ลงมาตกมันกะ อันนั้นแม่พี่น้อง
อะไร
ยาโอมขวดน้ำ เอาไว้กินไหมนี่แม่ลงมาตกใส่ขี้ดินมันก็เป๊ะหลด เละ <laughs> คนขี้ดื้อ สมน้ำหน้าเอเอลไปโรงเรียนบ่มีหมู่น่ะ
จับจับ
จับยัง จับยัง อ่าจะมา
น้ำ
บีให้พี่น้องเบิ่ง
จับแปะ
คนคู่มือนี่บ่ค่อยฮู้จักแล้วพี่น้องมักหาด นี่ ทางในมันสิเป็น
อืม นั่น
เม็ดเม็ดแล้วก็เป็น หนุ่มคือจังอันมักหมีนะแม่พี่น้อง คนคู่มือนี่เขาบ่ค่อยฮู้จักกินแล้ว เราคือเจ้าของอัน
ที่นี่
เท่านี่เด้ตีพี่เนาะ
ที่ไหนที่นี่
บ่เท่าแต่ว่าน้องปิ้นอยู่ไอ อยู่บ้านนอกพี่น้องอยู่บ้านนอกอยู่น้ำไฮน้ำโถงน้ำทาคืออยู่บ้านน้องปิ้นน่ะ
ที่นี่
ก็เลยหูจักเบิดคู่อัน ยาหมดที่กาดถอย มาซิมเบิ่งดูนี่ค่ะซีซิมนะแม่นะมานั่งนี่เนาะ
บัดบัด
หมดสิกัดหมดสิกัดนั่งนั่ง
อืม
อู้จอมป่วน <laughs> นี่ ซิมให้ป้ากับลุงเบิ่งดูเป็นรสชาติแนวใดเว้าให้ป้ากับลุงฟังมึงดู เป็นแนวใด เว้าให้ป้ากับลุงฟังมึงเป็นแนวใด
จะอะไร
รสชาติแนวใด หึ นี่จะเป็นนมยังซี่แล้วก็มีเม็ดทางใน อืม เอาออกเด้อเม็ดมันเด้อ เม็ดมันก็สิประมาณนี้ แซ่บเด้อพี่น้อง มักหาด อืม เสียดายเอาบ่ได้ มันคือออกเปรี้ยวๆหวานๆ ผลไม้ป่า กับมานั่งได้แม่จะดื้อเลยแม่รีวิวมังหาด <laughs> ผู้ใดรีวิวมังหาด หืม
อ่ะ
เป็นอะไร แซ่บบ่ อย่ากัดไหมล่ะเดี๋ยวนั้นก็ฟันรุด อืม แซ่บอยู่ อันมันอยู่สูงโพดเอาบ่ได้ <laughs> ออกเปรี้ยวๆ ขันใหญ่เปรี้ยว เอิ้มพอมาสิมือ
เออกิน
ที่มือมาหาดไว้
บาย บาย
อืม ลงไปไหม
บาย จะแม่
หืม
ตด
เรียบหมดนะ มันสิกัด ที่เอาไปใช้ที่เอาอะ ที่ ที่เอาไปใช้
เที่ยวตัว
เราเรื่องที่ไปบ่ ไปยัง เนี่ยยังไปอ่ะเหรอ
มันไปไป
เล่นผู้เดียวเล่นไปเล่นมาก็นอนหลับ <laughs> บ่มีหมู่เอ้ยไปโรงเรียนล่ะ ขาใหญ่นอนหลับแล้ว สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
นักเรียนมาบ้านแล้วกำลังทำการบ้านน้อง TL
เอ็น อา อี เอล
อันนี้จืดแล้วครับ อันนี้นะ จืดแล้วครับ
นี่ครับ
อย่าเอาใส่แขนได้ตายงงๆได้น่ะ เอาออก มึงเราไปกินมากอย่างมาก็บอกเอ้ยแอวไหม
เอ
เอาที่ไปกินมากหาดมา อยู่เฮือนหลังหน้าบ้านหมดเลย
อยากกิน
เอาตั้งใจเฮ็ดแล้วลูก เหตุการณ์บ้านใกล้สิแล้วแล้ว จับดีๆแม่ลูกเรียนสอจับดีๆไหม
อันนี้จับเลย
จับดีๆ อ่ะใครจะฝากช่องนะ มาฝากช่องหน่อย อย่าลืม
เราจึง
กดติดตาม
จะจัน
ช่องแม่ปิ่น ช่องแม่ปิ่น น้อง TL
น้องเอล
ด้วยนะครับ
ครับ
เบอร์คอนะเป็นอย่างนี้นี่นี่ดิ ยุงกัดแผลยุง ยุงกัดบ่ได้ปูจะละก๊อก
ทำความเคารพ
เอาเอา
ตรงหน้า
กินน้ำกิน
ชยาฮัท
ฮะ
น้ำ กินน้ำ
กินน้ำเปลี่ยนเหลืองไว้ขนาดเด้บ่พาไปกินมากเด้
ทำความเคารพไหม
ไปบ่กินมากนี่ไปบ่ ไปบ่มากอยู่ใส่ก็
ฮัดฮัด
คัด อ่ะสวัสดีครับผม
เจ
บ๊ายบายหน่อย
เจ
โอ้โหสีดิดปลากับลุงแล้ววันนี้ เจ็บปะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอที่นี่